พ่อกินข้าวเช้าค่ะ แม่อยู่ในครัวนะคะ แม่กินข้าวในครัว พ่อกินข้าวในห้อง <laughs> ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอทุกท่านมีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆนะคะ พ่อกินข้าวเช้า ข้าวปั่นนะคะ ข้าวปั่นฮะกินข้าวปั่น อิ่มยังอิ่มแล้วเหรอ ได้ยินเสียงวางช้อน <laughs> อิ่มยัง อิ่มแล้วเหรอ เว้ยเก่งมากเลย เอากล้วยกินกับยานะ ทิชชู่เปียกเช็ดปาก ทิชชู่เปียกเช็ดปาก เอาแก้วมาไว้ฝั่งนี้ดิเดี๋ยวจะใส่เม็ดฟูให้ ทิชชู่เปียก เดี๋ยวใส่เม็ดฟู บี้กล้วยไหม บี้กล้วยกินกับยาไหม ยามีหลายเม็ดนะ นี่กล้วยกินกับยา ฮะ
เลยเขียน พี่จิ๋มอย่าลืมน้ำพริกหนุ่ม
เข้ามา เข้ามา
น้ำ
อะไรพ่อเอามัน
บอกแม่มา
พริกหนุ่มพริกหนุ่ม
เข้ามา
อย่าลืมน้ำพริกหนุ่มหนุ่ม
เข้ามา
มาเมื่อไหร่
จิตมาวันที่16เอ้า
เข้ามา
อันนี้ของเก่า
ก็วันนี้วันที่อ๋อ
ของเก่าถ้ามาเมื่อไหร่อะจะลืมซื้อน้ำพริกหนุ่มมาด้วย
อ๋อ ถ้ามาซื้อน้ำพริกหนุ่มมาให้แม่ด้วยนะจ๊ะ
เขียนแล้ว
เสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณทัศนี แมนสืบชาติเป็นอะไรคะ <laughs> พ่อจ๋า พ่อชูสองนิ้ว <laughs> พ่อเป็นโรคหัวใจนะคะ พ่อเข้าห้อง ICU เมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 30 กรกฎาคม 2567
จ้า
<laughs> พ่อเป็นโรคหัวใจมานานแล้ว แล้ว